สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กบมีท่ากระโดดเชือกง่ายๆมาฝากกันอีกแล้ว วันนี้กบมาในท่า Front and Side Straddle เป็นท่ากระโดดเชือกเบสิกแบบง่ายๆ ท่านี้นะคะก็คล้ายๆกับ Jumping Jack เป็นอีกหนึ่งท่าที่ใช้ฝึกการจับจังหวะการกระโดดเชือกได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าตำแหน่งของขาเราจะเปลี่ยนไป แต่เราก็ยังสามารถกระโดดได้ เป็นท่าที่ใช้ฝึกความคล่องตัว แล้วก็ยังใช้ประสาทสัมผัสด้วยนะคะ ลองฝึก Footwork กระโดดสัก 10 ที 20 ที พอเริ่มจับจังหวะได้แล้ว ก็เปลี่ยนตำแหน่งเท้า ไปกระโดดข้างหน้าข้างหลังสลับกันแบบนี้ เริ่มแรกทำจังหวะช้าๆก่อนนะคะ ขาไม่กางมากเกินไป ถ้าขากางมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลได้ค่ะ พอเริ่มจับจังหวะได้แล้ว ก็เพิ่มความเร็วเข้าไปนะคะ ให้เร็วมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะคะ การกระโดดเชือกหลังตรง เกร็งหน้าท้องเล็กน้อย ใช้ข้อมือในการแกว่งเชือกค่ะ ขอให้สนุกกับการกระโดดเชือกนะคะ แล้วก็อย่าลืมล่ะ เราจะต้องล่องลอยให้ได้แบบผีเสื้อ และปล่อยหมัดแม่นยำแสบๆคันๆของเราให้ได้แบบผึ้ง Float like a butterfly, sting like a bee สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ